สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้วิลินจะมาทำการวันพ่อนะคะ
นี่เพื่อนๆคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คือ สีไม้
ใช่ค่ะเพื่อน
กาวสองหน้าหรือแล้วก็กาวน้ำ
ใช่ค่ะเพื่อน
อันนี้อะไร
เกมที่สองค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เก็บมั่นใจเด็กๆห้ามเล่นเด็ดขาดนะคะไม่งั้นจะทำให้เด็ก ตรงข้างหน้าตรงนี้จิ้มเลือดออกได้เลยนะคะ
แล้วก็
กระดาษแข็งค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ของเราเลยก็คือ
ที่พี่ไปลินไปปิ้นมาค่ะ
ลูกของพ่อกับลูกนั่นเองนะคะเพื่อนๆ
มีหลัง
และเดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆทำไปพร้อมๆกันตอนแรกเราต้องพับครึ่งกระดาษกันก่อนนะมิลินดูแม่นะคะ
พี่ค่ะอันนี้ของพี่จะตัด
มิลินช่วยแม่เล็งนะเล็งให้มันตรงกันเนี่ย ตรงนี้มิลินดูมุมนี้มุมแหลมๆจะตรงตรงนี้ อ่าเพื่อนๆพอเราได้เท่ากันแล้วเราก็กดลงไปเลยอ่ามิลินช่วยแม่รูด รูดตรงนี้อ่ะช่วยกันนะคะเพื่อนๆช่วยกัน
โอ้ย
รูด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 
เจ็บแล้วแพ้ค่ะตรงนี้
อ่ะได้รับบาดเจ็บแล้วล่ะคะพี่ลินอ่าช่วยกันรูดรูดรูด อ่าได้ไหม เนี่ยพี่ลินจับนี้อ่ะรูดรูดอย่างนี้ให้เพื่อนๆดู รูดรูดให้มัน เรียบเรียบเลยนะคะเพื่อนๆได้ไหมลูกได้ไหม ได้แล้วเสร็จแล้วส่งกลับมาหาแม่อ่าส่งกลับมาหาแม่แล้ว ชึบชึบชึบเดี๋ยวแม่ขอรูดอีกที
ว่าโดนแต่รู้แล้วนะ
อ่า
ชุบชุบชุบ
เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป
ชุบชุบชุบค่ะแม่
ให้เพื่อนๆวัดนะคะ
ชุบ
วัดแล้วก็ตัดให้มันอยู่ตรงกลางอย่างนี้ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู
วัด
อ่าวัดนะคะลูกปึ๊บ
วัดค่ะ
หรือว่าเพื่อนๆจะกะเอาก็ได้นะคะ ให้มันอยู่ระหว่างกลางๆ ใช่ไหมลูก แล้วก็เอาดินสอขีดลงไป
หรือว่าสี่ก็ได้นะคะสี่ก็ได้
อ่า แล้วก็ฝั่งนี้
และสี่ก็ได้นะคะเพื่อน
แม่ก็จะวัดเอาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ชึบ อ่ะ ได้แล้ว แม่ว่าพอได้แล้ว
ทำไง ทำไง
ทำยังไงต่อ พี่มิลินสงสัยแล้วเพื่อนๆสงสัยแบบพี่มิลินไหมทำยังไงต่อ ใช้กรรไกรลูก ตัดลงไปตรงที่เราวัดไว้นะคะ
อ๋อ
ตัดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะ ไม่ต้องขาดยาวไปประมาณนี้
ต้องขาจะไปถึงกระดาษตรงข้างบน
นี่นะ ตัดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ชึบ อ่ะ เท่ากันไหมโอ้ไม่เท่า อ่ะ แม่ก็อาจจะเบี้ยวนิดนึง ใช่ไหม แม่ว่าแม่เบี้ยวอีกแล้ว
ไปเบี้ยว
งานไหนงานไหนแม่ก็เบี้ยว แต่ลูกว่าไม่เบี้ยว อ่า พอเราได้แบบนี้แล้ว
ขอดูหน่อย
มันก็จะขาดขาด เปิดออกมาปุ๊บ มันก็จะขาดขาดนิดนึงใช่ไหม เปิดด้านในมันก็จะขาดใช่ไหมเพื่อนๆ
นี่ขอลอง
เสร็จแล้วทำยังไงต่อ มิลินสงสัยไหม ทำยังไงต่อ อย่าไปฉีกนะฉีกขาดจบเลยนะ เราก็ใช้ นิ้วนะคะดันดันเข้ามา
พี่เหมือนจะเล่นแล้วนะ
ดันเข้ามาจากด้านนอกนะคะเพื่อนๆดันเข้ามา ดันดันเดี๋ยวแม่จะลองก่อนนะ
ชุย
ดันดันดัน แม่ก็ยังไม่ได้เลยอะ ดันดัน ชึบ
เอาดีๆเอาดีๆ
อ่า เอาดีๆพี่ลินบอกเอาดีๆอ่า
เอาดีๆงั้นสีกระทะกลายเป็นกบเลย
ได้นะนี่แล้วดันเข้าไปปุ๊บเราก็กดลงไป
ไม่ถุงมือไม่ใส่ ไม่เลยถุงมือ
แบบนี้เรียกว่าอะไรอะพ่อ
โก
เราจะทำให้มันมีมิติ
โก โกงชัดๆแบบนี้
ปุ๊บแน่ เห็นไหมข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เปิดมาปุ๊บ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 อย่างนี้อ่าเราได้แบบนี้แล้วนะคะให้น้องมิลินเลือกรูปมาหนึ่งรูปค่ะมิลินเอาภาพไหน
ครูเบียร์เล่นลูกเล่นนิดนึงแต่เด็กๆใช้สีเขียนดีกว่าได้นะลูก
ภาพนี้
เอาภาพนี้นี่นะคะมิลินเลือกภาพนี้นะคะเพื่อนมาละคนซนของเราคนเจ็บแม่จะทำการตัด
เออครูเบียร์ยังใช้ดินสอเขียนก่อนเลยเห็นไหมลูกเพราะเดี๋ยวครูเบียร์
เอาเฉพาะเด็กๆแล้วก็พ่อออกมา
ไม่เอาของเล่นอันนี้กับ
จะพลาดนะ
เอาของเล่นด้วยโอเคไม่ลืมที่จะเอาของเล่น
เพราะว่าถ้าเราใช้สีเขียนเลยเนี่ยมันจะลบไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้ดินสอเขียนเนี่ยเรายัง่มีโอกาสกลับมาแก้ไขได้นะลูก
นี อื ม
หนูห้ามตัดเมลินนะ
โอ้ยจะโดนมิลินแล้วจะโดนมิลินแล้วโอ้โค้งมิลินแล
หน้าปกเขียนว่าวันพ่อแห่งช้าติแบบนี้ลูก
ว โค้งมิลินไปแล้
เขียน
อ้าวเดี๋ยวโดนหน้าพ่อ
วโอ้ โอ้ยจะโดนหน้าพ่อแล้วโอ้ยเลี้ยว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 จะโดนหน้าพ่อแล้วเลี้ยวก่อนโอ้โห โอ้ยเลี้ยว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 โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวโดนหน้าพ่อไหมนะโอ้
เราไม่ได้ทำการ์ดแบบนี้มาเนิ่นนานหลายปีแล้วนะลูกนะ
เอา เอา
เท่าที่ครูเบียร์จำได้ครูเบียร์ไม่ได้สอนเด็กๆทำการ์ดแบบนี้
โค้งพ่อแล้วนะโค้งพ่อแล้วนะเอาของเล่นไว้ไหมของเล่นตรงที่เป็นน้ำพุเนี่ยเอาไว้ไหม
ด้วยด้วย เอาด้วย
เอาด้วยเอาโค้ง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 
วันนี้เรามีโอกาสได้ทำออนไลน์เราก็ทำ
ต้องน้ำพุไม่ได้
โค้งโค้ง
ออนไลน์ก็ได้นะลูกนะ
หรอก
โค้ง
ไม่เป็นไรหรอก
โค้งโค้งโค้ง
แม่ตรงนี้ไม่ต้องตัดหรอก ตัดไปหมดแล้ว
จริงเหรอแม่ว่าตัดเถอะพ่อไม่งั้นนะนะว้ายตัดไปแล้ว
วันพ่อแห่งชาติ
โค้งโค้งอุ้ยขาเจ้าคุณขาเจ้าคุณเอาไว้ไหมขาเจ้าคุณ
ยกเลยยกเลย
ยกเลยยกเลยโอ้
ครูเบียร์เป็นแบบนี้เลยแล้วครูเบียร์จะเติมหัวใจดีกว่าครูเบียร์จะใช้
ยอ่ะเดี๋ยวแม่เอาตรงนี้ออกด้วยนะ
เอา
สีเติมหัวใจ
อุ้ยระวังขาโชกุนนะพี่ลินบอกโชกุนระวังขาโชกุนนะ
แต่งได้ตามใจชอบเลย ข้างหน้าเขียนว่าวันพ่อแห่งชาติแบบนี้ ข้างในระหว่างรูป
ไม่ ไม่เอา
นี่
ของพ่อจะมีที่ว่างๆแบบนี้
เพื่อนๆเราก็ได้ภาพออกมาเป็นแบบนี
ให้เขียนว่า
้ ทำยังไงต่อล่ะ ทำยังไงต่อล่ะ
ให้เขียนชื่อตัวเองโอเคไหมอย่างเช่นครูเบียร์ครูเบียร์จะเขียนว่า
เดี๋ยวเราจะเอามาแปะตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่
เบียร์รักพ่อนะ
ชิปตรงนี้
แปะได้ยัง
คะ
อ่ามันก็จะกลายเป็นปึ๊บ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 อย่างนี้ตอนต่อไปพี่มิลินอ๋อ
ไอได้ได้เขียนว่าไอด้า
เอากาวสองหน้านะคะ อ่านี่พี่ลินแกะออกมาแล้วได้เป็นแบบนี้แล้วเอาไปแปะตรงไหนล่ะ ในการ์ดของเราไปแปะตรงไหน ตรงนี้โชกุนบอกตรงนี้นี่ตรงนี้นะแปะตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆที่เราตัดแล้วดันดันเข้ามานี่ก็จะได้เป็นแบบนี้เวลาเราปิดปุ๊บนี่ วิเปิดขึ้นมา ว้าวปิดลงไป เปิดขึ้นมาว้าว เนี่ยเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวแม่จะให้พี่มิลินตกแต่งการ์ดวันพ่อของเราให้พี่มิลินเขียนแล้วก็วาดรูปอะไรก็ได้เกี่ยวกับรักพ่อแล้วก็เขียนข้อความถึงคุณพ่อโอเคไหมคะเท่านี้เองเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะคะว่าพี่มิลินจะตกแต่งสวยไหม
ไม่ได้อยู่นะ ให้พี่บัวเขียนไม่ได้อะ
ว้ายเป็นการ์ดวันพ่อก็ต้องให้ลูกทำสิอ่ะบอกเพื่อนๆเลยว่าเดี๋ยวน้องมิลินอาจจะตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอวด
น้องไม่ได้จะดูนะ
บอกเพื่อนๆสิคะลูกว่าเดี๋ยวรอดูน้องมิลิน
เดี๋ยวรอดูน้องไม่ได้ตาเสร็จแล้วนะคะ ไปเลย
ต่อไปมิลินจะตกแต่งแล้วนะคะเพื่อนๆขั้นตอนนี้แม่จะปล่อยให้พี่ลินทำเองทั้งหมด
ชอบเหรอ ขอบ
อ่ะทำยังไงบอกเพื่อนๆสิทำยังไงพี่จะทำไง
ขอบ ต้องต้องตรงขอบ
ทีนี้ หยิบขึ้นมา น้องมิลิน เอามา ติดไว้ตรงนี้เลยนะคะเล็งให้ตรงๆอย่างนี้นะคะลูกเล็งให้ตรงๆแล้วติดอ่ะหนูเล็งเอง อ่ะมาแม่ช่วยแม่ช่วยหามุมโอเค อ่ะได้ตรงนี้แล้วโอเคอ่ะ อ่ะค่อยๆกดลงไปนิดๆนิดๆอ่ากดลงไปนิดๆนะได้ไหมอยู่ยังอยู่ยัง อ่ะเสร็จแล้วเอาไปให้เพื่อนๆดูสิเอาไปให้โชว์ให้เพื่อนๆดูอ่าขั้นตอนต่อไป
นี่ถ้าเปิด พอเปิดออกมาก็
แล้วเปิดออกไปอ่ะยังไงอ่ะยังไง
ชุบ
นี่สวยจัง ต่อไปให้น้องมิลินเขียนแล้วก็ระบายสีนะคะเพื่
ค่ะ
อนๆ เพื่อนๆคะ ตอนนี้การ์ดของน้องมิลินก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าแม่แม่แอบบอกเพื่อนๆก่อนว่า มันอาจจะแบบเปิดปะนิดนึง เพราะว่าแม่เนี่ยซื้อกระดาษผิดมาให้น้องมิลิน แม่ซื้อกระดาษปริ้นรูปมาให้ เวลาที่น้องมิลินระบายไป เวลามือที่น้องมิลินไปโดนสีแล้วอ่ะ มันก็เปื้อนใช่ไหมคะเพราะว่า
เพราะว่าเป็นสีนี้เลยค่ะ
เพราะว่าเป็นสีเมจิ มิลินยังไม่ถนัดในการใช้สีนี้เพื่อนๆ ก็เลยจะเปิดปากไปหน่อย เพราะถ้าให้ใช้สีไม้ มันก็ไม่ติดนะคะเพื่อนๆ ใช่ไหม นี่เป็นการใช้สีนี้ครั้งแรกของพี่มิลินเลยนะคะเพื่อนๆ
เปิดปาก
<laughs> อ้าวทีนี้ขอดูผลงานหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่มทางนี้ค่ะ นี่ วันพ่อแห่งชาติฝีมือน้องมิลินเองเลยนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
เอาแล้วจะเปิดให้เพื่อนๆดู ว้าว
นี่นะไม่ฝึกว่า
ไหนดูสิ ว้าว มิลินรักพ่อค่ะ แล้วก็มีหัวใจล้อมรอบเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฝีมือใครคะ
พี่มิลินค่ะ
สวยไหมคะลูก
ช่วย
อ้าวบอกเพื่อนๆหน่อยสิคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำตามจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมสี
ต้องมีสีนะคะเพื่อนๆ
หรือว่า
มีกาว
อันนี้ หรือว่าอันนี้แต่พี่เล่นหมดแล้ว
กาวสองหน้า
ใช่
แล้วก็
ก็ เตรียม
กรรไกรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย
พี่ลินหยิบไปไป
เสร็จแล้วก็ทำการ ทำแบบที่น้องมิลินได้ทำเลยนะคะ
ตัด ตัดตัดรูปตัดรูป
ต้องตัดรูปด้วยเพื่อนๆก็
ต้อง
ดูเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำเป็นแบบไหน
เพราะว่าพี่ลินไปปริ้นมาต้องเตรียมไม้บรรทัด
ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำตาม เสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดรูป แล้วก็ตัดกระดาษตัดการ์ดให้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเป็นคนตกแต่งเองก็จะได้เสร็จออกมา
แต่แต่ พี่ลินตกแต่งแบบนี้
แหมพี่มิลินตกแต่งแบบนี้
ข้างหน้าแล้วแต่พี่ว่าตรงนี้สวยกว่า
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ตรงข้างหน้า
สำเร็จไหมคะภารกิจนี้
นี่
สำเร็จไหมคะ โอ้โหดังๆเลยสิคะ สำเร็จค่ะ เย้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่มือแล้วค่ะ
<laughs> ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันปีหน้านะบ๊ายบาย
พบกันปีหน้าเลย <laughs> บ๊ายบาย